สวัสดีครับพี่น้องได้เวลาเข้างานแล้วบาดนี้บ่เคยถ่ายคลิปช่วงเวลาเฮ็ดงานจักเทื่อพี่น้องเดี๋ยวสิลองถ่ายเบิ่งนะครับตอนนี้ลูกค้ามีจักโต๊ะแล้วเนาะนะครับนี่คือที่ทำงานที่จารย์หลอยมาลงทำงานนะครับช่วงเดือนสองเดือนนี่แหละนะครับรอเพิ่นเปิดวงเปิดฤดูกาลจังสิได้ครับพี่น้องนะครับอาจสิมืดได้เด้อครับคลิปนี้นะครับในจอดรถจอดรถไว้นี่ละซุมื้อนะครับทุกวันต้องมาจอดรถตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือที่จอดรถประจำแล้วก็เดินข้ามถนนไปนะครับไปเดี๋ยวจารย์ลอยผ้ายางไปเบิ่งนะครับพี่น้องอ้าวเดี๋ยวขออนุญาตเด้อคลิปนี้เด้ออาจสิบ่ยาวนะครับอาจสิสั้นๆเพราะว่ามันมีอย่างมันมีเสียงเพียงเสียงหยังนะครับจะพาข้ามถนนไปก่อนนะครับตามมาคลิปนี้ครับหน้าร้านประมาณนี้ครับพี่น้องไปแต่มันสิมีเสียงเพลงจารย์ลอยก็สิได้ถ่ายบ่ยาวปานใดเด้อครับเด้อก็ถ่ายเบิ่งบรรยากาศหน้าร้านซื่อๆดอกพี่น้องนะครับนี่นะครับในจะข้ามถนนมาก็จะเป็นหน้าร้านเลยนะครับสวัสดีครับอ้าว Fc.มาหาถึงหน้าร้านเลยสวัสัดีครับลูกชายพ่อยุทธเนี่ยทักหากันทางเฟซทางอะไรเนาะพี่เนาะ
สวัสดีคร บ
ค่
ครับ
พี่
ะ
ผม
บอกว่าจะเอาข้าวเกรียบที่บ้านทำเองใช่ไหมครับเนี่ย
ทำ
ใช่
โอ
เองค่
ครับ
้ขายถุงเท่าไหร่ถ้าเกิดขายเนี่ย
ะ โอ้
ราคาหมายถึง
ปกติถ้าถ้าตัวนี้จะส่งอยู่ที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาท
ไม่สาม
ครับผมยี่สิบห้าถึงสามสิบ
สามสิบ ถ้าตัวนี้สามสิบ
อ๋ออันนี้คือทำขายนะครับห่อนี้ประมาณยี่สิบห้าบาทเนาะ
ปลอดสารค่ะ ไม่ไม่มีปรุงแต่งอะไรเลย
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับกำลังถ่ายคลิปพอดีเดินมาเจอพอดีเลย
ครับ
นะครับขอบคุณมากครับพี่
อันนี้ตามสบาย เดี๋ยวว่างเอามาให้ใหม่อีก
ขอบคุณนะครับ
อยู่อีก อยู่อีกกี่เดือนคะนี่ อยู่
ก็จนกว่าเขาจะเรียกกลับ
อ๋อ
นะครับจนกว่าเขาจะเรียกกลับ
ย้ายไปอยู่นู่นเนาะเลย
จ้าจ้าโอเค
มาใกล้บ้านได้แวะมาหา
อ่าเดี๋ยว Fc มีอีกทางนี้อะค่ะมีอีกเนาะ
ครับผม โอ้ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาว
ก็ได้จะมา
นะครับเอาข้าวเกรียบมาฝากทำเองขายเองที่บ้าน
ครับผม
นะครับอยู่ที่นี่เลยเนาะ
อยู่ปากช่องเนี่ยแหละ
อยู่ที่นี่
อ๋อครับ
ละ
ติดตามคลิปตลอด
ลูกชายอยากมาหาพอดี
ติดตามตลอด
จ้าจ้า
ว่ามัน มันดึกไง ก็เลยไม่ได้มา แบบเดี๋ยวพาไปหาบ้านพัก
อ๋อ
พอดีเฟซ
ก็ได้
ครับครับ
เก่าผมมันเข้าไม่ได้
ครับ
ก็เลยไม่ได้เป็นเพื่อนตัวใหม่
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ตี๋น้อย
แล้วตัวเก่า
โอ้ดีใจดีใจ
ขึ้นวงเวที
เป็นเพื่อน
ดีใจ
อยู่
ครับ
ดีใจครับมาไกลยังมาเจอ Fc ตั้งแต่สมัยไหนเนี่ยติดตามเนี่ย
โอ
โอ้ ตั้ง้แต่พี่เข้าไปอยู่ อ่า
ยังบ่มีลูกอะ
ไม่ใช่ ตั้งแต่พี่เข้าไปอยู่ สาวน้อยครั้งแรกเลย
สาวน้อยอ๋อตั้งแต่สาวน้อย
ครับผม
แล้วก็ย้ายไปเพชรลำเพลิน
ที่แรกๆเลยเนาะ
แล้วก็ย้ายไปอยู่ของไอ้อะไรนะไอ้
อู้หลายอยู่
เพชรลำเพลินเหรอ
อีสานนครศิลป์แล้วก็มาเพชรลำเพลิน
อีสาน เหรอ อีสานนครศิลป์ไม่ได้ไปนะอีสานนครศิลป์
ใช่ไหม ที่ว่าไปอยู่กับพี่
ไม่ใช่ไปเพชรลำเพลิน
ไปเพชรลำเพลินเลย
เออนั่นแหละ
เพชรลำเพลิน
โอเคครับ
กับพี่พอไอเพชรลำเพลินแล้วก็
ครับ
โอเค
อยู่กับพี่ฮอน
ชาพี่พร
จ้า
อ่า
โอเคขอบคุณมากเดี๋ยวจะได้เข้างานแล้วทีนี้
ครับผมครับผม
ได้
คุยกัน
ไม่ได้อยู่บ้านพักอยู่ตรงไหนเนาะว่าจัน
นะครับ จ้า โอ้อยู่เรื่องรวยโน่นพี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่จุดไหน
อยู่อยู่ตรงไหนเลยไปข้างบนเหรอคะ
เพิ่งเพิ่งมาครับครับ
ภูตะวันเหรอใช่ไหมใช่ภูตะวันไหมถ้าเลยไปตรงนั้น
จ้า
น่าจะ
ถึงไหม
โอเค
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยถามว่าอยู่ตรงไหนจะพาลูกชายไปหาถ้ากลางคืนแล้วมันมาไม่ได้มันอันนี้ไง
อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคครับ จ้า โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องกลางวัน ครับ
ค่
ขอบคุณครับ
ผม
ขอบคุณครับ
ะ จะได้บอกพ่อนะเจอ
ขอบคุณมากๆ จ้า
ปิดฤดูกาลกันหมดแล้ว
<laughs> ขอบคุณมาก จ้า โอ้ย ดีใจจ้าอ้วนไปไหนอ้วนอ้วนมานี่มาอ้วนอ้วน <laughs> มารอตั้งแต่กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
มาตอน ห้าโมงพี่ยังไม่เข้ามาก็เลยมาอีกรอบสองทุ่ม
อืม โอเค
พอดีมาหาหมอเกิดอุบัติเหตุหมามันตัดก็
ครับ
จ้า
เลย
อ๋อ
ก็เลยแวะมาเลยแล้วทีนี้มาก็เลยมาอีกรอบ
ครับครับครับโอเค เดี๋ยวขออนุญาตเข้างานก่อนเด้อทีนี้ไปตอก
ได้
ครับ
บัตรก่อนเด้อ
ค่ะ
ผมครับ
ขอบคุณครับพี่
สวัสดี
ผม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ Fc เอาของมาฝากครับพี่น้อง ขอบคุณครับ
ครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผม
แล้วเข้างานก่อน
บ้านอยู่ข้างหลัง
จ้า <laughs> สุดยอดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ บ้านเก็บตะวันนะครับ เอนะครับอ้าวเพียงจบพอดีเดินเข้ามาร้าน อันนี้รอบหัวค่ำนะครับ รอบแรกรอบแรกรอบแรกนะครับ บนเวทีกำลังจวดจ้าดกันอยู่ น้องๆกำลังรอ โอ้ทำไมมันมันมืดจังเปิดแฟลชเออ เขาว่าอยู่ทำไมโทรศัพท์พี่มืดจัง สวัสดีค่ะ น้องแว่ นะคะ
น้องเตยค่ะ
น้องเตยค่ะ น้องเฟิร์น น้องอะไรเนี่ย อ๋อหนูดี หนูดี หนูไม่ดีไปไหนอ่ะ สาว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 ๆรอต้อนรับลูกค้าอยู่นะคะ มีลูกค้ากี่ตัวแล้ววันนี้
ตัวเดียว
ตัวเดียว อ่ะมันยังหัวค่ำอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ สาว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 ๆนะครับ รอต้อนรับท่านอยู่มาเด้อมาเด้อ ว้าวนี่น้องอะไรเนี่ย
วิววี่ค่ะ
<laughs> น้องวิวีน้องวิวีโอเค ก็มาห้องแต่งตัว คลิปนี้ไม่ยาวคลิปนี้สั้นๆนะครับเนี่ยหลังเวทีนะครับอันนี้จะเป็นทีมงานนักดนตรี อันนี้จะเป็นน้องๆแดนเซอร์นะครับ สวัสดีค่ะ อันนี้น้องอะไรนะน้องอะไรนะ
ออมแอม
น้องออมแอมค่ะ น้องแดนเซอร์นะครับ อีกคนหนึ่งครับ
มะนาวค่ะ
จ้ามะนาวจ้า ไม่ใช่ชื่อนะจ้ากินตัวจ้า เอาขนม Fc มาฝากกินด้วยกันเรา กินด้วยกันกินด้วยกัน Fc มาฝากลงรถมาพอดี Fc มารอ ห้องแต่งตัวนะครับ อาจจะคับแคบสักหน่อยหนึ่งอยู่รวมกันเลยทั้งนักร้อง ทั้งแดนเซอร์นะครับ นักดนตรีก็อยู่บนเวทีนะครับ อ่า โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้แหละสั้นๆแค่นี้แหละนะครับ ขอบคุณ Fc นะครับที่เอาขนมมาให้นะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย